นั่นแหละเออนั่นแหละ
พอไปเกี่ยวหญ้ามาพอไปตัดหญ้ามา
นอนสนุก
คิดฮอดลูก มาหาลูกมาอ้อยลูกนอน ตัดหญ้ามากับมาอ้อยลูกนอนมาพาลูกนอน มีคนอ้อยนอนมีคนพานอนกะหลับ มีคนพานอนพาลูกพาค้ำกะหลับ นี่คือชีวิตน้ำว้า
มา
ชีวิตจริงน้ำว้า
เกิดมาความมีความสุขมันไม่มีหรอก
<laughs> พอเขาว่าเกิดมามีความสุขคักขึ้นน้ำว่าล่ะสัน <laughs> มีความสุขหลายพ่อก็เอาใจแม่ก็เอาใจ <laughs> อ้ายก็ฮัก เอ้ยลูกสาวหลา ลูกสาวหลาน้ำว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครจ้า
อืม
น้ำว่าหน่อย
มันเกิดมานี่คักขนาดนั้นวะ
<laughs>
โอ้เนาะ
พ่อรอนอนกำลังหลับ
เป็นผลแล้ว
โกนแล้วพ่อม เสียงโกนสอดสอดแล้ว พ่อพานอน เป็นสาวแล้วลูกสาวอ่ะ ลูกสาวหลา
นอนนอนนอน
ลูกสาวหลานะคอน คือเพิ่นนั่นคอมเมนต์แหละ <laughs> รู้แล้วใครจะใครที่จะได้รับมรดก <laughs> น้ำว้าน้อยนี่เอง ได้รับได้รับมรดกความรักจากพ่อแม่ รับปุ้ยใส่ตักพ่อเลย ลมแห้ง เริ่มเริ่มตกมาเมื่อนี้ลมแห้งหนาวขึ้นมาคือเก่าแล้วจ้าเริ่มสิหนาวแล้ว ย้อนหลังไปอาทิตย์ว่างหันบ่หนาวเด้ เดี๋ยวนี้เริ่มหนาว ทายทำให้เบิ่งความหนาหักของน้องน้ำว้าจ้า พอเขาไปเกี่ยวหญ้าพอเขาไปตัดหญ้าบ่หมานดอกมือเนี่ย หญ้าบ่หลาย หญ้ามันแรงเนาะ ผู้ใดกันหาตัดคือกัน ได้หญ้ามาน้อยเดียว พอไปหาตัดหญ้า ก็สิได้ปล่อยออกไปเลี้ยงข้างนอกมือเนี่ยบ่ายสามโมงก็ออกไปแห่นข้างนอก ตอนนี้บ่ายโมงกว่านิดๆนอนน้ำลายใหญ่
อะไร
<laughs> แม่ไล่สดลงแล้วพ่อมาพอดี บ่ายโมงนิดๆพ่อมาอ้อยลูกนอนลูกก็นอนเสริมเสริมนอนจนน้ำลายใหญ่ <laughs> พองนอนโกนพองนอนนอนน้ำลายใหญ่ ชีวิตน้ำว้าน้อยมีความสุขหลาย พ่อแม่ก็มีความสุขน้ำน้ำว้าน้อยจ้าคนหักสัตว์ เลี้ยงแล้วก็หักเขา คนรักสัตว์ก็มีความสุขกับสัตว์เลี้ยงจ้า
นอนซะ
นี่คือชีวิตจริงของเฮา ผู้เข้าใจเพิ่นก็เข้าใจ ชีวิตของคนหักสัตว์จ้า ถ้าผู้ว่าเข้าใจเพิ่นก็ว่าเฮาแสดง <laughs> นี่คือชีวิตจริงของเฮาสุมือแต่ละมือ ออกไปหาตัดหญ้าครอบย่านลูกบ่อิ่ม ผู้หนึ่งก็อยู่น้ำลูกครอบห่วงห่วงสัตว์เลี้ยงเฮาเลี้ยงแล้วหักเขาจ้า พ่อแม่งามใจนอนจุงงงลงแล้วนอนแล้ว นอนจนหอดบ่ายสองโมงครึ่งจ้าสองโมงครึ่งนี่ปล่อยไปนอนน้ำครึ่งชั่วโมง นอนน้ำครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกไปแห่หญ้าทั้งนอกไปทงนาคนอื่นจ้าเพิ่นเกี่ยวเขาออกแล้วมันเป็นทงนา เขาก็ไปหากินลูกเขา ไปหากินหญ้าอ่อนน้ำคันแท้นะ ถ้าบ่พาออกไปถ้าอยู่ตั้งแต่น้ำนาเจ้าของแอมนี่เบิดหญ้าแล้วจ้าแล้งแห้ง หญ้าแห้งเบิดแล้วเหลียงเออเฮอตายเบิดซ้ำแห่นหญ้าแห้งก็ลุดต้นซาด มื้อนี้ก็สิพาออกไปเลี้ยงพาไปแห่นทั้งนอก แม่งามตาก็ยืนเองเปงแล้วแม่ปุง เฮาสิเตรียมตัวไปบ้านใหม่มื้อใด ป้าเจตถามแล้วว่าสิไปบ้านใหม่มื้อใด
เก้ายี่สิบนี่นะ
วันที่สิบเก้ายี่สิบเตรียมตัวไปสิ พาน้ำวาน้อยไปอยู่บ้านไปขึ้นไปบ้านเกิดน้ำวาน้อยเกิดอยู่บ้านใหม่ <laughs> สิจำหมองเก้าได้บ่ จาก ระยะ ทางเดินนี่ ประมาณจากโลเขาย่างไป
ย่างได้ไปนี่สิประมาณ ไปบัดนี้ก็สิมารอไปนี่เด้อ ลัดไปนี่ลัด
เอาลัดเอาทางลัดคนเกี่ยวเข่าออกแล้วทางลัดไก่ก็เก่า ไล่ไล่ตัดธงตัดทาไปเลย บ่ได้ไปน้ำทางไก่คือเก่า รับแล้วเด้น่ะรับปุ้ยเลยเด้น่ะน้ำว่าหน่อยรับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครรับแล้ว นี่คือชีวิตน้ำว่าหน่อยจ้ามีความสุข เบิ่งควายในคอกเขาจ้า แม่งามตา ท้องโยดแล้ว ลูกดินท้องโยด สิพาสิพาไปคลอด บ้านใหม่จ้า พาลูกๆไปคลอดลูกบ้านใหม่ มีแต่แม่ปุ่งนอนเฮี้ยงกันไปสามคอกเนี่ย แม่ปุ่งสามแม่ แม่กล้วยหอมก็ปุ่งใหญ่ไก่คอดคอดเดือนเดียวกัน น้องนับตังก็ท้องลูกแรกเป็นสาวลูกแรก แม่งามตาก็ปุ่งโยดแล้วท้องโยดแล้วจ้า ไก่เต็มที่แล้ว เดือนกุมภานี่คลอดทั้งสามแม่เหรอจ้า คลอดสามแม่เดือนกุมภานี่ จะพาเดินทาง พาเดินทางไปคลอดบ้านใหม่ห้องกว้างจ้า ห้องอยู่เขาห้องกว้างอยู่น้ำกันมัดหลักไผ่หลักมัน ควายเด็กน้อยก็ได้นอนได้อยู่น้ำกันจ้า เขาก็มีความสุขคนละแบบอีก แม่งามใจนอนหลับปุ้ย หลับปุ้ยพอละ หลับปุ้ยเลยลำว่าลูกโปงงมานอน ลูกโปงงโปงงมาหยอกพอ นี่คือชีวิตดงทองฟาร์มจ้า ชีวิตดงทองฟาร์มถ่ายทอดความ น่าฮักของน้ำว้าออกมาจ้า ชีวิตดงทองฟาร์ม เอาเอาเบิดน้ำพ่อแล้วบ่เนี่ย พ่อไปใส่ลูกพ่อไปใส่ เบิดน้ำพ่อเลยติ ฮะ ลูกป้างงางเลยติพ่อลูกอ่ะ เอ้ยน้ำว่าไหม ป่ะเสียงรถไผมา ชีวิตจริงของเราจ้าเอา มีรถคนแปลกหน้าหมาหมากะเฮาควายกะตื่น หมากะเฮาควายกะตื่นเด้อบัดนี้ เป็น เป็นเพิ่นเข้ามาในพี่เปียง เป็นมาในพี่ก็ได้ หมากะเฮาควายกะตื่นถ้าคนแปลกหน้าหมาเลี้ยงเลี้ยงหมาหลายจ้า คลิปนี้กับซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะน้องนวากำลังตื่นโพเพเวขอบคุณค่ะ